อ่าโอเค สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแกะกล่องกล้องวงจรปิดนะครับ เป็นรุ่น FNKvision นะครับโมเดล FNK-U หก นะครับ สั่งมาจาก Shopee นะครับ ในราคาที่อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เป็นมาแกะพร้อมกันนะครับ นี่คือสภาพนี่คือตัวกล่องนะครับ นี่กล่องนะครับ นี่กล่อง นี่ครับ FNKvision FNK-U หก นะครับ ก็ support ไฟกระแสไฟอยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับ ห้า โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ ก็มีอะแดปเตอร์ให้นะครับ มีแผนให้ครับ ตัวติด กับตัว กำแพงครับ โอเคนะครับตัวเขา นะครับตัวไม่ใหญ่นะเล็กนะครับ ลองออกไปทำการ get config นะครับ ถ้าติดกับกับกำแพงก็ เจาะตรงนี้ลงไปครับนะ ก็หมุนนะครับเดี๋ยวผมไม่ติดจะวางกับพื้นนะครับ อ่ะมาดูคู่มือนะครับ นี่คือตัวคู่มือภาษาไทยนะนะครับ โอเคเซตเป็นค่าตัวนี้ครับ support Wi-Fi นะครับ สองจุดสี่ จี นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล ขนาดพิกเซลเอ่ออยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ เอ่อเลนส์ขนาด สามจุดหก มิลลิเมตร ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาได้นะครับ ประมาณเฉลี่ยนี้นะครับ นี่คือสเปคคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะมาทำการติดตั้งลงบนมือถือนะครับ เครื่องนี้ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกล้องก่อนนะครับ โอเคทำการเสียบกล้องครับ โอเค ผมจะใช้แอปเปิดบลูทูธก่อนนะครับ เปลี่ยน Wi-Fi เป็น สอง จุด เป็น สอง จี ครับ โอเคครับต้องเชื่อม Wi-Fi เป็น สองจุดสี่ จี เท่านั้นนะครับ โอเคเชื่อมต่อแล้วนะครับก็ทำการ โอเคครับก็มาทำการเข้าแอป โยนีครับนะครับแล้วก็ทำการเพิ่ม โอเค ทำการเพิ่มอุปกรณ์ครับ นี่ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอเคครับก็เลือกนะครับ กดแน่นอนนะครับ
กำลังเชื่อมต่อ รอสักครู่ค่ะ
เรียบร้อยครับ
อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
ตั้งชื่อ มาดูภาพมุมกว้างนะครับ นะครับ การปิดเสียงก่อนนะอ่าปิดเสียงก่อนครับ ก็ถือว่าภาพคมชัดนะครับแสงที่มืดแบบนี้นะครับ มี alert ด้วยต้อง alert ก็ประมาณนี้นะครับ ดูการหมุนนะเดี๋ยวไม่ไม่ดูครับ ว่าแสงน้อย ประมาณนี้นะครับ โอเคผมอัดวิดีโอให้ทุกท่านดูนะครับว่าไฟล์ดิบมันยังไงครับกดอัดเลย อ่านี่ครับ หมุนได้ smooth มากนะครับ โอเคก็ตามนี้นะครับผมขอบคุณครับ
ก็ถือว่าภาพคมชัดนะครับแสงที่มืดแบบนี้กดอัดเลย หมุน smooth มากนะครับ โอเคก็ตามนี้นะครับผมขอบคุณครับ